พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ท่งนาจ้ามื้อนี้ ย้อนหลังไปเมื่อ 7-8 ปีพี่น้องจ๋า แปลงที่พี่น้องเห็นตรงหน้านี่เป็นแปลงปลูกบักม่วงหิมพานต์ ป่าบักม่วงว่าซั่นซะพี่น้อง มาฮอดปีนี้รื้อออกปลูกต้นยูคา ต้นกระดาษดับเบิลเอพี่น้องจ๋า ต้นกล้าละ 5 บาทเด้อ ต้นเป็นแบบเนื้อเยื่อ ต้นไม้ตรงหน้าที่พี่น้องเห็นเป็นต้นไม้พวกไม้ป่า ไม้ป่าใหญ่พี่น้องจ๋า บ่ว่าสิเป็นต้นประดู่ ต้นพะยูง ต้นสัก มะค่าโมง เป็นไม้ใหญ่นั่นนะจ้ะ ไม้ป่าต่างๆ ที่ปลูกไว้แซมไว้กับต้นบักม่วงหิมพานต์เมื่อ 7-8 ปีที่แล้วพี่น้องจ๋า เป็นหยังคือได้ตัดต้นบักม่วงหิมพานต์ออก นั่นกะเพราะว่าผลผลิตบ่ค่อยดีพี่น้องจ๋า มันบ่ค่อยตอบโจทย์ ด้วยความคิดส่วนตัวเด้อพี่น้องจ๋า คือตั้งแต่ปลูกมามันให้ผลผลิตบ่เท่าที่ควร แล้วกะความที่แพ้น้ำยางของบักม่วงหิมพานต์ เปื่อยคันพี่น้อง ก็เลยทำใจบ่ได้ ถ้ามีไว้มันก็อยากเห็นก็อยากเก็บ ก็เลยต้องตัดออกนะคะ ก็หลายๆ อย่างประกอบกัน เทิงว่าให้ผลผลิตบ่ดี แล้วก็มันบ่ค่อยตอบโจทย์กับพื้นที่นี้ ก็เลยตัดสินใจรื้อออก เผาถ่านพี่น้องจ๋า ตัดออกเผาถ่าน ตอนนี้ตัดออกจะแล้วเบิดแล้วล่ะ แต่ถามว่าไม้ป่าโอเคบ่สำหรับที่หล้าปลูกเด้อ พื้นที่ตรงนี้น่ะ 14 ไร่พี่น้องจ๋า 14 ไร่ที่ปลูกป่ามะม่วงหิมพานต์ สังเกตว่าจะมีต้นไม้ป่าบางต้นก็ต้นใหญ่ บางต้นก็ต้นน้อย นั่นก็เป็นเพราะว่าตอนแรกที่บ่ทันตัดต้นบักม่วงหิมพานต์น่ะพี่น้องจ๋า จะมองบ่เห็นเลยเด้ต้นแถวนี้น่ะ แต่พอตัดต้นบักม่วงหิมพานต์ออกแล้ว ป๊าด แนมไปเบิ่งต้นไม้ป่างามเฮ็ดกระจาอยู่พี่น้อง ถ้าเพิ่นรอดเบิดซุต้นน่ะก็จะดี แต่ว่าเพิ่นก็ด้วยความที่มันหลายๆ อย่างรวมกันเนาะ ก็เลยแบบได้เท่าที่เห็นนี่แหละพี่น้องจ๋า ปีนี้ก็เลยตัดสินใจลงปลูกไม้ยูคา ใส่ต้นกล้าอยู่ประมาณจะ 2-3 พันต้นนี่ล่ะพี่น้องจ๋า ปลูกบ่ทันได้เรียบร้อย ปลูกบ่ทันได้แล้ว เป็นของดับเบิลเอ เป็นเนื้อเยื่อดับเบิลเอ 14 ไร่พี่น้องจ๋า ลงทุนเพิ่มไปอีก พี่น้องถ้าติดตามเบิ่งตอนต่อไปเด้อว่าสิเป็นจั่งใดสำหรับการ <laughs> รื้อป่าอันบักม่วงหิมพานต์ปลูกอันไม้ยูคา นี่เป็นต้นประดู่พี่น้องจ๋า ประดู่แดงนะคะ ก็ต้นใหญ่เติบอยู่ ส่ำแขนส่ำอิหยังอยู่ ก็กำก็เกือบหุ้มนะคะ 2 ปีที่ผ่านมาบักม่วงหิมพานต์อยู่สวนของอีหล้านี่ ลักษณะที่เพิ่นบ่ให้ผลผลิตนั่นก็คือ ดอกเพิ่นจะดำเข้าพี่น้องจ๋า จะมีสีดำ มีแมลง มีแมงมาเจาะพี่น้องจ๋า แล้วก็เฮ็ดให้ดอกเพิ่นร่วง ดอกเพิ่นหล่น เฮ็ดให้ผลผลิตบ่ได้เท่าที่ควร ก็เลยตัดสินใจถอนออก รื้อออก ตัดออกพี่น้องจ๋า สำหรับไม้ต้นม่วงก็เอาไปเฮ็ดถ่าน เอาไปเผาถ่านนะคะ ก็ฝากพี่น้องติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าสิเป็นจั่งใดสำหรับการปลูกบักม่วงหิมพานต์ แล้วก็รื้อออกปลูกป่ายูคานะคะ ตอนนี้ปลูกบ่ทันได้เรียบร้อยดอกพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอีกตอนต่อไปเด้อ กดใจกดติดตามช่องอีหล้าไว้ได้พี่น้องจ๋า